ตอนนี้นะครับไบมีโปรโมชั่นนะครับออกรถเพียงแค่ 9,999 บาทเท่านั้น สวัสดีครับน้องไบนะครับ Product Genius NISSAN Ch.Erawan นะครับวันนี้นะครับน้องไบอยู่กับน้อง NISSAN ALMERA นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น V นะครับเป็นรุ่นชุดแต่งนะครับของไดเอทนะครับพร้อมกับแม็กสีดำนะครับเดี๋ยวน้องไบจะพาไปชมรอบคันกันเลยนะครับไปชมกันเลยนะครับ จุดแรกนะครับก็คือเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องเบนซินนะครับ100 แรงม้านะครับ1,000 ซีซีนะครับไว้บอกเลยเป็นเครื่องเทอร์โบแรงมากๆเลยนะครับปิ้ว จุดต่อมานะครับนี่ไฟหน้า LED นะครับพร้อม Signature Light ด้วยนะครับ ถัดมาฮะอันนี้เป็นโลโก้นะครับที่มีคำว่านิสสันแต่ว่าอันนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือเป็นเรดาร์นะครับเตือนก่อนชนเบรกฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับพร้อมมีกล้องรอบคันด้วยนะครับรุ่นนี้สุดยอด รุ่นนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับขอบ15เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับปกติแล้วจะเป็นสีออกเงินๆนะครับแต่วันนี้ครับไว้ทำเป็นชุดแต่งนะคะก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับเท่มากๆเลย ยอด เรามาดูภายในของตัวรถนะครับนี่ภายในของตัวรถไม่บอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปจะพาไปชมทีละจุดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราไปต้องกดปุ่มสตาร์ทก่อนนะครับแบบนี้นะครับนี่ ตอนนี้โลโก้หน้าเครื่องเสียงเรานะครับขึ้นแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จุดแรกนะครับที่น้องไบร์ทจะรีวิวก็คือเครื่องเสียงของเรานะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับรุ่นนี้มีกล้อง 360 องศากล้องรอบคันนะครับแล้วกดตรงที่ Camera ได้เลยครับ กด1ทีนะคะจะขึ้นเป็นกล้องมองแบบนี้เลยรอบคันแบบนี้นะครับกด1ทีครับ ก็เป็นกล้องด้านซ้ายของเรานะครับกด1ทีคือยกเลิกครับถัดมาครับจะเป็นตัวของ Air Auto นะครับก็ถัดลงมาอีกครับก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชาร์จไร้สายของเรานะครับวางไปปุ๊บโทรศัพท์เราชาร์จแบตได้เลยนะครับ ส่วนตัวของนี้ครับเบรกมือนะครับของเป็นแมนนวลนะครับ เรามาต่อกันที่คอนโซลตรงผู้ขับขี่กันเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นจอดิจิตอลนะครับสามารถดูค่าของตัวรถได้เลยนะครับถัดมาที่พวงมาลัยนะครับฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัวปรับเครื่องเสียงนะครับฝั่งนี้ทั้งหมดรวมถึงตรงนี้นะครับก็จะปรับหน้าจอนี้ ถัดมาครับตรงนี้จะเป็น cruise control นะครับสามารถ ปรับความเร็วได้อัตโนมัติเลยนะครับรุ่นนี้นะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับแล้วก็รับโทรศัพท์จากตรงปุ่มนี้ได้เลย รุ่นนี้ของเรานะครับสามารถเปิดไฟออโต้ได้ด้วยก็คือสามารถกดได้เลยนะครับนี่ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ตอนนี้นะครับไบมีโปรโมชั่นนะครับออกรถเพียงแค่ 9,999 บาทเท่านั้นครับ ตอนนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถทักมาหาไบได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์ทางไลน์นะครับ น้องไบยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ สวัสดีน้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ